โอเคครับผมกาสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับเราตอนนี้เราอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวไดโนเสาร์ให้กับเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยมีคนขอมาให้ผมทำคลิปรีวิวหน่อยนะครับผมแล้วผมบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเพิ่งทำการฟักไข่มาแบบสดๆร้อนๆเลยครับผมนั่นก็คือเจ้า T-Rex Blue ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่ T-Rex ตัวนี้นะครับผมเป็น T-Rex เนี่ยที่โผล่มาในภาพยนตร์ Jurassic Park ภาค 3 นะครับผมใครหลายคนอาจจะออกแล้วใช่ไหมว่า T-Rex ตัวนี้มันคือตัวไหนครับ ใช่นะครับผม T-Rex ตัวนี้ครับผมคือ T-Rex นะครับผมที่ถูกเจ้า Spinosaurus หักคอนั่นเองนะครับเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ในหนังเนี่ยระบุเอาไว้แล้วครับว่าเจ้า T-Rex ตัวนี้ครับเป็น T-Rex วัยแบบว่าเป็นวัยเด็กที่กำลังโตนะครับผมยังไม่ใช่วัยที่โตเต็มที่นะแต่ก็ต้องมาถูกเจ้า Spinosaurus นะครับหักคอนะครับผมตีแบบว่าหักบทไปตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องเลยนะครับผมก็ T-Rex ตัวนี้เนี่ยเป็น T-Rex ตัวสีเขียวนะครับผมซึ่งแตกต่างจาก T-Rex ตัวอื่นนะครับผมก็ T-Rex ในจักรวาล Jurassic Park เนี่ยหรือ Jurassic World เนี่ยมีสีหลากหลายที่ค่อนข้างแตกต่างกันแต่ว่าในภาค World เนี่ยเขาจะเน้นนำเสนอไปที่เจ้า Rexy เป็นหลักนะครับผมแต่ว่าจริงๆ T-Rex ในจักรวาล Jurassic นะครับผมมันมีหลายตัวมากนะครับแล้วเจ้า Blue เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยดีไซน์ก็ทำเหมือนในหนังเปรียบๆเลยนะครับผมแต่ในเกมนี้รู้สึกว่าออกแนวแบบออกเท่กว่านิดนึงนะเพราะว่าในหนังมันออกมานิดเดียวนะไม่ได้แบบว่าเราไม่น่าสามารถมานั่งเก็บรายละเอียดได้ขนาดนี้นะครับผมก็ทำออกมาได้ดีเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังของเจ้า T-Rex Blue ตัวนี้กันดีกว่านะที่เลเวล10นะครับผมจะมีเลือดอยู่ที่688หน่วยนะมี damage อยู่ที่263นะครับมาดูที่เลเวล20นะครับผมที่เลเวล20นะครับผมจะมีเลือดอยู่ 1,179 แล้ว damage อยู่ที่450นะ และที่เลเวลนะครับผม30นะครับผมจะมีเลือดอยู่ที่ 1,797 นะและมี damage อยู่ที่686นะครับผมโอ้โหเริ่มเก่งแล้วนะพอที่เลเวลสุดท้ายครับเลเวล40นะครับผมจะมีเลือดอยู่ทั้งหมด 2,542 หน่วยนะครับผมและมี damage มากถึง 971 หน่วยเลยนะครับผมโอ้โห เป็นตัวที่ค่าพลังจัดได้ว่าค่อนข้างโหดมากๆครับในระดับ Legend Gen 2 นะเป็นตัว rare ที่ผมคิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องมีเก็บเอาไว้นะแต่ว่าผมมีแค่ตัวเดียวนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะได้อีกตัวหนึ่งจากแพ็กการ์ดของมันนะครับผมแล้วผมจะน่าทำได้อยู่แค่เลเวลนะครับผม20 เท่านั้นนะเพราะว่าผมไม่ได้เติมตัวของ Y Pass รายเดือนนะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับผมพาเจ้าบลูนะครับผมไปลง PVP นะครับผมไปตบคนกันสักหน่อยนะมาเดี๋ยวไปดู reaction กันหน่อยนะแต่เรามาลูบเขาสักหน่อยนะครับผมนี่ให้เขาอ้อนสักหน่อยนะสำหรับเจ้าบลูตัวนี้ โอเค เดี๋ยวแย่สักนิดนึงนะให้เขาคำรามใส่คลิปสักนิดนึงนะ มา คำรามมา ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าบลูนะครับนี่เดี๋ยวพามาดูดีไซน์อีกสักรอบหนึ่งนะเป็นไดโนเสาร์ T-Rex หนึ่งตัวครับที่ผมมองว่าเท่มากๆนะในจักรวาลจูราสสิก เดี๋ยวเราไปดู PVP กันดีกว่า นะครับสำหรับเจ้าบูนี่ผมก็จะใช้นกประกบคู่เลยนะแล้วเอาเจ้าบลูไว้ตรงกลางนะเดี๋ยวมาดูซิว่ารอบนี้บูจะได้เก็บกี่ตัวนะหรือจะได้โผล่มาแค่ตอนสุดท้ายรอบเดียว โอเคแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นกินเนื้อ2ตัวนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าเราน่าจะฉลุยมากๆครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวตึงอยู่ก็คือเจ้านกตรงกลางนะเพราะมีเลือดสูงถึง 1,574 เลยแล้ว damage ค่อนข้างสูงมากนะ โอเคไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราชาร์จแต้มได้อยู่ครับช่วงต้นเกมนะ มา เราจะพยายามมุ่งเน้นไปที่การชาร์จแต้มนะครับเพื่อให้เจ้าบูเรานะได้ตบฝั่งตรงข้ามแบบฉลุยๆนะ โอ้แล้วเขาเปลี่ยนเอาเจ้านกมาเลยนะครับผม โอ้โหแล้วเขาตีเลยนะ ค่อนข้างเจ็บนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเอานกตัวนี้มาตายอะ แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตชาร์จแต้มก่อนนะครับ ดูซิว่าเขาจะตีมาไหมแต่ตีไม่ตียังไงเราก็การันตี8แต้มแน่นอนนะ มา นกไฮบริดเนี่ยผมยังไม่ได้ทำพวกแบบว่าสัตว์โลกล้านปีเลยนะยังมีน้อยครับเดี๋ยวอนาคตข้างหน้านะจะมีคลิปรีวิวเจ้าพวกอย่างนี้แน่นอนนะฮะตอนนี้เอาไดโนเสาร์ให้หมดก่อน มาครับผม4แต้มครับ turn หน้ามี8แต้มนะ พอตรงข้ามจะตีมา3ไหมถ้าตีมา3นี่บอกเลยว่าเข้าทางแล้วนะ โอเคแล้วตีมา3แต้มครับเรียบร้อย มาครับผมเจ้าบลูแล้วครับ เดี๋ยวเราน่าจะต้องอัดเยอะหน่อยนะ อัดถึง4แต้มครับถึงจะตายครับเจ้า กินเนื้อฝั่งตรงข้ามนี่ damage 100ครับเดี๋ยวเรากัน2น่าจะอยู่ฮะ มับ เรียบร้อยฮะร่วงไป ในหนังมาตายครับแต่ในนี้ผมจะพามาโหดนะ ตีมาไหม เราไม่ตีนะครับผมในกรณีที่เขาไม่ตีแบบนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเอาเจ้านกนี่ครับมารับ damage แทนนะ มา เพราะยังไงบูเราตายไม่ได้นะครับผม เป็นดาวเด่นของเราในคลิปนี้ฝั่งตรงข้ามมี6แต้มนะครับดูซิว่าเขาจะอัดมา6แต้มเลยหรือไม่ฮะ ถ้าอัดมา6เราอาจจะได้เห็นท่าไม้ตายปิดฉากในแมตช์นี้นะครับผม โอเคแล้วเขาอัดมา5นะครับผมปุ๊บเรียบร้อยไม่รอดครับนกเรา มาครับผมเจ้าบลูเรานะ damage นะครับผม263นะเลือดขาดอีกแค่กระจิ๊ดเดียวก็จะฆ่าได้แล้วเราต้องตี3นะครับเพราะฉะนั้นเราจะกัน2แบบนี้ มา ปุ๊บงับไปฮะ มาครับเจ้าคาโน่ครับ มา ตีมาเลยไหม ตีไม่ตียังไงเธอหน้าเราก็อัดแล้วนะ โอเค ลุยเลยครับผมตอนนี้ครับอัด7แต้มตึงๆครับจัด skill ท่าไม่ตายปิดเกมนี้ไปเลยแล้วกันครับ คำรามหนึ่งทีฮะ แล้วก็งับเนี่ยผม โอเคครับโดนเข้าไป 1,683 ครับล่วงครับ นี่ครับผมเจ้าบลูของเรานะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าบลูนะครับผมถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะฮะก็จะประมาณนี้ครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้เอามาทำเป็นเลเวล 40 จะได้เป็นกองกำลังหลักในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันก็อยู่ที่ดวงนะว่าผมจะเปิดการ์ดได้บ่อยแค่ไหนนะสำหรับเจ้าบลูนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายครับ